กราบสวัสดีพี่น้องแฟนเพจสุกูสุคนนะครับ อยู่ในเล้าหมูเช่นเคยแหละพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งสุขภาพหมูนะครับ ครับ ถ้าหมูมันแข็งแรงมันอันอหยังมัน นี่ครับ มันกสิล่าเริงครับ หมูแล่นเล่นหยอกกันนะครับ พี่น้อง ถ้าหมูมันแข็งแรงปกตินี่หมูมันสิแล่นเล่นหยอกกันนี่พี่น้อง ตามภาษาไซของหมูนะเนาะ ตามอาศัยของหมูเนาะพี่น้อง เปิดน้ำ เปิดน้ำให้มันกินยังไงพี่น้อง รอดมากินอาหาร เปิดน้ำรอดมากินอาหารพี่น้อง ครับ หมูนอนเล่นร่าเริงดีครับพี่น้อง แล่นหยอกกัน ทั้งโตก็แล่นมากินอาหาร พ้อกันเช่นเคยแหละพี่น้อง หม่องเก่า หม่องเดิม เพิ่มเติม คือหม่องเก่าคือเก่าแหละพี่น้อง <laughs> เห็นบ่พี่น้อง ลางโตมันก็นอนสบายใจ ลางโตมันก็แล่นเล่นหยอกกันนะพี่น้อง คือยังไอ้เด็กน้อยแล่นหยอกกันนี่แหละเนาะ ตามภาษาของหมูเนาะ น้อง สำบายไปยังหมู มีแต่กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน เวียกก็บ่ได้เฮ็ด ขี้ก็มีคนดันลงให้ น้ำก็มีคนเปิดให้อาบให้เล่น สำบายแฮงหมูพี่น้อง อาหารก็มีคนหาให้กิน เปิดให้กินพี่น้อง ไข้ป่วยได้เจ็บ ก็มีคนฉีดยาให้ หมูนี่สำบายพี่น้องเอ้ย พากันนอน เอาโลดพี่น้อง ตอน รอๆสวยๆเนี่ย เฮาก็เปิดพัดลมไปห้าตัวเด้อพี่น้อง มันจั่งสิเย็น เฮาต้องเบิ่งอากาศในเล้านำพี่น้อง เฮาเข้ามาว่าเฮาหันใจฝืดบ่ หันใจสะดวกบ่ หันใจบ่สะดวก เฮาก็ไปเพิ่มพัดลม เพื่อไม่กลิ่นแก๊ส กลิ่นความร้อน ความร้อนออกจากตัวหมูเนาะพี่น้อง เอาพี่น้อง กะบ่มีหยังมากมาย กะมาถ่ายหมูให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันซื่อๆนี่แหละครับ กะฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อพี่น้อง เข้ามาเบิ่งกันเด้อ ผมจะได้เฮ็ดคลิปต่อไป ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันอีกเนาะ ผมก็ขอลาเพียงแค่นี้แหละพี่น้อง กราบสวัสดีครับ